ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
หลังจากที่ทัพนักบิด ยามาฮ่าไทยแลนด์ Racing Team นำโดยสแตมอภิวัตรวงธนานนท์และตีอนุภาพซามูลฝ่าด่านหินในการแข่งขัน สอง สนามแข่งทวีปยุโรป ทั้งที่เนเธอร์แลนด์และสเปน มาในสุดสัปดาห์นี้ ทัพทีมบิดไทยเดินทางต่อสู่ประเทศอิตาลี เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกครั้ง ในการแข่งขัน World Superbike ชิงแชมป์โลก รุ่น World Super Sport หกร้อย ซีซี ที่สนามมิซาโน World Circuit Marco Simoncelli โดยการบ้านชิ้นสำคัญของสองนักบิดไทย หลังจบการแข่งขันสนามล่าสุด คือการเก็บรายละเอียดจากข้อมูลด้านเทคนิคต่างๆ เพื่อสื่อสารต่อกับทีมช่างของยามาฮ่ายุโรป ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะ set up รถให้ทำเวลาต่อรอบได้ดีขึ้น และสามารถขึ้นไปต่อกรกับนักบิดกลุ่มหัวแถวได้ ขณะเดียวกัน สแตมอภิวัตรใช้เวลาหลังจบสนามที่ สี่ รักษาอาการบาดเจ็บ arm pump ในประเทศไทย และเรียกความฟิตกลับมาได้ทันลงแข่งในสนามนี้ สำหรับสนามมิซาโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิมอนเชลลี่เป็นสนามที่เปลี่ยนชื่อเพื่อให้เกียรติแก่นักบิดโมโต จี พี ผู้ล่วงลับ ถือเป็นสนามแข่งสุดคลาสสิกที่เริ่มต้นใช้ในการแข่งขัน World Superbike มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีความยาวต่อรอบ สี่จุดสองสองหก กิโลเมตร มีจำนวนโค้งทั้งสิ้น สิบหก โค้ง เป็นโค้งขวา สิบ โค้ง และโค้งซ้าย หก โค้ง และมีทางตรงด้านหน้า grandstand ยาว ห้าร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งแม้ว่าจะมีทางตรงไม่ยาวมาก แต่ด้วย character ที่เป็นรูปแบบ Stop and Go หรือการเดินคันเร่งเต็ม speed และเบรกหนักในแต่ละโค้ง คาดว่าน่าจะส่งผลดีต่อรถแข่ง Yamaha วาย ซี เอฟ อาร์ ซิก ที่คว้าชัยชนะในสนามแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันด้วย character ของสนามที่อาศัยคันเร่งและเบรกหนักๆ ก็น่าจะทำให้สองนักบิด Yamaha จากประเทศไทย ปรับตัวเข้ากับสนามได้ไม่ยาก อย่างไรก็ดี ความท้าทายในการเข้าสู่สนามที่ สาม ในภาคพื้นยุโรปครั้งนี้ คือการที่ทั้งสแตมอภิวัตรและตีอนุภาพ และทีมช่าง Yamaha Thailand Racing Team จะต้องเร่งหาข้อมูล และการ set up รถให้ลงตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดในช่วงของรอบฝึกซ้อมวันศุกร์เพื่อนำรถ อาร์ ซิก ลงจับเวลาช่วงการ qualify วันเสาร์ ซึ่งทีมงาน Yamaha Thailand Racing Team ตั้งเป้าที่จะให้รถทั้งสองคันจากประเทศไทย จบการแข่งขันในอันดับ top สิบห้า ให้ได้ทั้งสอง race เพื่อเก็บคะแนนสะสมในตารางแชมเปี้ยนชิพรุ่น World Super Sport ปี สองพันยี่สิบสาม ร่วมติดตามผลงานและให้กำลังใจ สอง นักบิดไทย และทีมแข่งไทยบนเวทีโลกได้ที่แฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team